สวัสดีครับทุกคน กิมเฮงแป๊บนึงโชว์ตัวก่อน กิมเฮงโชว์ตัวก่อนเร็ว กิมเฮงอย่าเพิ่งไป สวัสดีครับ อย่าเพิ่งไป กิมเฮงโตขึ้นครับผม ตัวใหญ่ขึ้นมาก ใช่ไหมกิมเฮง นี่ให้กิมเฮงนอนตรงนี้แล้วกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน กินข้าวหรือยังครับ กิมเฮงงอน กิมเฮงไม่งอนใช่ไหม วันนี้คนเข้ามากันครบหรือยังครับเนี่ย เข้ามาเยอะยัง เดี๋ยวรออีกสักแป๊บนะครับ พอดีเนี่ย เดี๋ยวผมจะประกาศเรื่องไปเที่ยวที่กาญจนบุรีนะครับ สำหรับใครเนี่ยที่จองตั๋วไปแล้วก็ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ วันที่ 11 ผมกินข้าวแล้วครับ กินข้าวแล้วครับ โอ้ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับผม Thank you for the rose พี่เพชรอยากไปเที่ยวด้วยหรอ มาดิพี่ นี่เดี๋ยวพากิมเฮงไปเที่ยวด้วยดีไหม กิมเฮงอยากไปเที่ยวด้วยไหม นี่นะ นี่ หลับอยู่ตรงนี้ ไปทำงานเหนื่อยไหมครับ ก็ใช้ได้นะฮะ <laughs> เหนื่อยเอาเรื่อง ดีเลยพากิมเฮงไปด้วย <laughs> กิมเฮงจริงๆเราไม่ค่อยชอบออกไปข้างนอกครับ ชอบแบบว่าชอบอยู่บ้าน เวลาออกไปข้างนอกน้องจะแบบตัวสั่น Thank you for the gift.
Good night from Indonesia. รอดูซีรีส์นะครับ ขอบคุณครับ <laughs> อยากส่ง Universe ให้แต่ติดไม่มีตังค์ คุณกิกกี้น่าจะมีตังค์เยอะนะครับ ขอสักสองแล้วกัน ไม่มีได้ไงขยันทำงานขนาดนี้ แมว introvert ใช่ Hello from Philippines. โอ้โห ส่งดอกไม้มาให้แล้วนะครับเพื่อนผม หนึ่งดอกถ้วน <laughs> สวัสดีครับ เริ่มถ่ายซีรีส์ยังเลยครับผม เดี๋ยวใกล้ๆนี้จะมีบวงสรวงครับ แล้วก็จะมีเวิร์กช็อปน่าจะเร็วๆนี้ช่วงเดือนสิงหาอะไรเงี้ย ก็รอติดตามกันได้นะครับทุกคน เนี่ยอาทิตย์หน้านะครับ เราจะไปกาญจนบุรีกัน วันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาประกาศธีมนะครับ ที่เราจะเหมือนเขาเรียกจะใส่ชุดเป็นธีมเนาะในวันที่เราไปล่องเรือแบบกินข้าวกันนะครับผม จะประกาศธีมเลยนะ โอเคไหมธีมในวันนั้นก็คือให้ทายธีมอะไรเนี่ย ทุกคนลองแกล้งพิมพ์มาหน่อยเร็วธีมอะไร อยากรู้ว่าแบบว่าทุกคนคิดว่าธีมอะไรไหนใครทายถูกเดี๋ยวมีรางวัลให้เลย แต่ไม่น่ามีใครทายถูกหรอกไม่มีใครทายมาเลย <laughs> ธีมอิสระคือธีมอะไรไดโนเสาร์เลยฮะเฮ้ยน่าสนใจนะธีมไดโนเสาร์ไหนครับธีมอะไรทุกคนคิดว่าผมจะจัดธีมอะไรในวันที่ไปล่องแพที่กาญจนบุรี Oh, thank you Enchafinus and Cebu Star.
ธีมชุดนอนอ่ะยังไม่ใช่ครับผม ไม่ใช่ธีมชุดนอน ใช่ไหมกิมเฮง ธีมลายดอก สงกรานต์เลยเหรอฮะ กางเกงช้าง <laughs> มันธรรมดาไปไหมมันต้องแบบอะไรที่มัน advance กว่านี้ผมชอบความแบบ ความเล่นใหญ่ครับผมของทุกคน อาชีพในฝันยังไม่ใช่ ชุดไทยอ่ะยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ชุดไทยแต่ชุดไทยเนี่ยเดี๋ยวมีให้ใส่กันแน่นอนนะผม ธีมครบรอบ <laughs> ธีมสีน้ำเงินฟ้าครามเอาแบบไลฟ์สไตล์อ่ะไม่ใช่ครับผม งานวัดอ่ะยังไม่ใช่จะเป็นธีมที่แบบทุกคนคิดไม่ถึงแน่นอนครับผม แม่แก่แล้วนะต้น <laughs> ครับผม ยิ่งแก่ยิ่งมัน โอเคผมจะบอกเลยแล้วกันมันคือธีมอะไรนะครับ มันคือธีม Rockstar รู้จักไหมครับ Rockstar Rockstar ถ้าใครไม่รู้จักลองไป search แบบเพลงลิซ่าได้ประมาณนั้นเลย <laughs> ลิซ่าเปล่า <laughs> feel แบบว่าเหมือนลองไป Google ดูครับแบบว่า Rockstar เป็นยังไงแล้วก็ลองแบบ หาชุดดูนะครับผมหรือถาม ChatGPT เอา Rockstar I want to what อุ๊ยหายไปไหนแล้ว Where is it คิดหนักเลย <laughs> ทันไหมครับทันไหมทุกคน Rockstar นะฮะผม feel แบบเหมือนนักร้องอะไรเงี้ยนักร้องหรือว่าแบบ คนที่เป็นแบบ อะไรเงี้ย อธิบาย ไม่ถูกเหมือนกันแต่เป็นแบบ ต้องอธิบายยังไงเหมือน เล่นเหมือนเล่นดนตรีก็ได้ร้องเพลงนักร้องก็ได้อะไรเงี้ยใครที่รู้สึกเหมือนแบบ เป็นนักร้องแบบร็อกร็อกหรอหรือวงดนตรีร็อกร็อกอะไรเงี้ยเป็น rockstar อย่างเงี้ย หรือแบบเป็นดาวอะไรเงี้ย ไม่ใช่ดาวเป็นอะไรคนดัง rockstar เดี๋ยวผมค่อยไปหา definition มาให้นะ จะให้แม่ไปร้องเพลงซะแล้ว แต่งตาดำด้วยไหมชาหรอก <laughs> ได้ครับถ้าลงทุนขนาดนั้น ก็ดีนะผมหรือว่าเราควรจะมีรางวัลให้ เราควรจะแบบมีของรางวัลให้ไหมกับแบบคนที่ชนะอันดับ1 2 3เดี๋ยวให้พี่กระเตงจัดให้เลย จัดให้ดีกว่า ให้อินโดนีเซียแฟน หม่ามีคิดหนัก <laughs> โอ้ไปเที่ยวกันทั้งทีก็ต้องแบบจัดเต็มนิดนึงเนาะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจัดเต็มด้วย ดีไหมครับ ดีไหมครับทุกคน กินข้าวแล้วครับ ไหนอยากเห็นว่าใครที่พร้อม จะไปเที่ยวแล้ววันที่11ขอแบบยกมือขึ้นให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ต้องให้แม่นาแต่งด้วยนะลูก <laughs> แต่งเลยครับทุกคนต้องแต่ง บอกกระชั้นชิดไปอ่ะอ๋อ มีเวลาให้เตรียมตั้ง5วันครับ 5-6 วันทันไหมครับ ไม่ทันหรอ ทันนะทัน เอายุคไหนได้ทุกยุคเลยครับ ไม่ทันแล้วหรอ อย่าเพิ่งอย่างนี้สิ ถ้าใครไม่ทันยอมให้แบบเป็นแบบ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับแบบดนตรีวงดนตรีอะไรก็ได้เบาๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ต้องมีแบบกลิ่นอายแหละไม่งั้นเหมือนเดี๋ยวไปเหมือนไปคนละงานกันนะ เดี๋ยวเหมือนไปคนละงานกันเดี๋ยวจับแบบ ปล่อยแพเลยคนละงาน ทิ้งไว้เลย แม่ทำงานหาไม่ทัน แล้วผมต้องทำไงเปลี่ยนธีมให้เหรอ <laughs> นั่งรถไปด้วยกันครับผมก็จะนั่งไปด้วยกันด้วย เราจะไปด้วยกันเกือบทุกที่ ไปด้วยกันทุกทิศทุกทาง ได้จริงๆเน้นสีดำก็ได้ Rockstar จริงๆก็ ใครแบบว่า มีเสื้อวงดนตรีอะไรเงี้ยแบบหรือว่าอะไรเงี้ย ก็ใส่ได้นะผมจริงๆแบบ หรือถ้าใครไม่มีเสื้อหยิบกีตาร์มาคนละตัวก็ได้นะ หรือว่าเอาไมค์มาด้วยผมนับ ว่าให้ ทันผมเชื่อทุกคนทำได้จริงๆ ไม่มีหรอกแฟนคลับของต้นที่บอกว่าไม่ทำไม่ทันเพราะว่าปกติแบบทำได้ทุกอย่างครับ ขนาดลางานก็คือทำได้แล้วทำได้มาแล้วนับประสาอะไรกับหาชุด ใช่ไหมครับ <laughs> ขนาดลางานมายังทำได้เลย <laughs> ตายเลยทีนี้ <laughs> ไม่ได้กดดันนะครับ <laughs> Yeah, I have upcoming series. รับจำกัดหรือเปล่า อันนี้ เปิดรับสมัครไปแล้วครับผม เขาเรียกว่าอะไรอะปิดลงทะเบียนไปแล้ว เต็มเรียบร้อยแล้วครับผม มีเวลา4 วันเองเหรอ นี่เราไปกันวัน ศุกร์ใช่ไหมนะ ศุกร์ วันนี้วันอาทิตย์ได้ไหม ขอนับว่าเป็นวันอาทิตย์ <laughs> เป็นแม่น้องต้นต้องทำได้ <laughs> จริงๆผมอะคิดออกไปประมาณแบบวันสองวันแล้ว แต่ว่ากะจะมาประกาศในไลฟ์พอดี ก็เลยแบบเอ้ยลืมไปเลยว่าแบบ เดี๋ยวทุกคนไม่ทัน แต่เราก็เอาแบบไม่ต้องยากก็ได้นะ แบบว่า feel แบบเกาะกลุ่มกันได้อะไรเงี้ย เหมือน ไม่ต้องจัดเต็มก็ได้ แต่ผมรู้แหละว่าทุกคนเนี่ยอยากจัดเต็มอยู่แล้ว บอกแนวหน่อยต้องเป็นแบบไหน ลองไป search Google ดูนะผมพิมพ์ว่า Rockstar แบบนั้นเลย Oh, thank you for the gift. Where is Kim Heng now? I think she somewhere.
She go somewhere. Not here. No, this series is not filming yet. Still in the process, like workshop. ล่องแพหรือเปล่าครับ ล่องแพเลยครับ ส่งจูบ หน้าใสมากครับ ฟิลเตอร์ครับผม <laughs> สวัสดีครับ คิดถึงครับ คิดถึงครับ The series is called Runaway. Hi from Italy. สวัสดีครับ It's my birthday. Happy birthday to you. เรือยังลอยอยู่นะ <laughs> รออยู่ครับผม ยังไม่ออกจากท่า อ่านหมดยัง อ่านนิยายจบไปแล้วครับ ผมหน้ายาวหรือเปล่า ยาวครับผม นี่ดู ยาวไหมปิดตา สีดำกับสีน้ำเงินได้ไหม ได้เลยครับผม ยังไงก็ได้ให้รู้สึกแบบว่าเหมือนกับ เราไป เราเหมือนแบบ เป็น rock star ครับ rock star ทานข้าวแล้วครับ แล้วก็วันสุดท้ายเนี่ย เราจะมีการแบบไปบริจาค เขาเรียกอะไร บริจาคเงินให้กับบ้านของน้องๆ เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ แย่แล้วผมจำไม่ได้แล้ว เมื่อกี้พี่กระเตงบอกว่า ไปบ้าน โรงเรียนแบบ โรงเรียนน่าจะแบบบริจาคเงินให้โรงเรียนอะไรเงี้ย แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นโรงเรียนแบบ โรงเรียนยังไง เดี๋ยวให้พี่อาเตงอธิบายอีกทีนึง แต่คือเหมือนเขาขาดอุปกรณ์ที่จำเป็นอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบว่าจะพาแฟนคลับทุกคนแล้วก็ตัวผมเองไปแบบร่วมกันไปบริจาค เงินให้เขาแบบซื้อสิ่งของที่จำเป็นใช้อะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือน เขาเรียกว่าอะไร พี่ที่รู้จักคือเขาอยู่กาญจนบุรี แล้วเขาก็แบบเหมือนบอกมาว่าแบบโรงเรียนนี้กำลังขาดอยู่อะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่า พาทุกคนไปทำกิจกรรมดีๆร่วมกัน เป็นไง สนุกแถมยังได้บุญอีกด้วยนะครับ ไปกับผม Happy birthday Jasmine งานหนักหรือเปล่า ก็ช่วงนี้ก็หนักอยู่ครับผม แบ่งเวลาไม่ถูกเลย ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ Soda Bob what is that? <laughs> Thank you Rumi เยี่ยมมากเลย ขอบคุณครับ ต้นกับน้องชายใครเท่กว่ากัน ใครนะ น้องชายผมก็ได้อะ คิดถึงครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ได้เลยครับ I miss you so much ต้นเห็นไหม เห็นแล้ว นั่งจ้องแต่ข้อความ บางทีแบบข้อความเลื่อนเร็วเกินผมอ่านไม่ทันนะ ถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยมองไม่เห็นเลย ต้องแบบ จ้องอย่างเงี้ย อายุ 26 ครับ โอ้ย thank you ครับ คุณกุ๊กไก่ Yeah, I have dinner already. Finger heart, please. <laughs> ขอตัวก่อนนะครับ มีสัมภาษณ์ที่พัทยา ได้เลยครับผม สู้ๆนะครับ หน้าใสอีกแล้ว <laughs> ฟิลเตอร์ครับผม ฟิลเตอร์ ไม่ใช่หน้าใส สมิตา คนอะไรน่ารักจัง คนนี้ไงครับ คนนี้ ไม่เห็นตั้งนานเลย 62 นี้น่าจะไม่ใช่ผมนะครับ ช่วงนี้ก็มีครับ เดี๋ยว อังคารหน้าน่าจะมีแข่งครับ รอดูซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ ได้เลยครับผม เจอกันแน่นอนฮะ พรุ่งนี้ทุกคนทำงานกันใช่ไหมฮะ วันนี้ผมแอบง่วงแล้วเนี่ย <laughs> ง่วง ง่วงแล้ว ช่วงนี้นอนเร็วนะฮะ นอนเร็ว What time you come to China have fun a fan meeting? I don't know. I hope so. Maybe I don't know. Don't have any plan about that. I don't have any plan for that. ชินกับการตื่นเช้ายังครับ เริ่มชินแล้วฮะ เริ่มจะชินแล้ว แต่ก็เหมือนจะไม่ชิน เพราะว่าแบบ เริ่มง่วงอีกแล้วทุกคน แบบ แต่ว่ามันจะเป็นฟีลแบบว่าพอตอนกลางคืนก็จะแบบเริ่มอยากจะหลับ แล้วก็ตอนเช้าก็ตื่น พรุ่งนี้ไปเรียนใช่ไหม สู้ๆนะครับ อ๋อ เมื่อกี้ไปหาพี่ยุ่นมา เป็นไงครับผม พี่ยุ่นไลฟ์เหรอ เรียนครับ สู้ๆนะครับ I love you and I'm waiting for the series to waiting for what? For the series to see you. Thank you. สวัสดีครับ อ๋อ เออ ใช่ ผมเห็นเขาลงสตอรี่แล้วว่ามีงานซีรีส์จบวันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมา recap กันอีกรอบนะครับ ก็คือสำหรับงานวันที่ 11 นะครับผมก็เราจะนั่งรถบัสไปพร้อมกันเนาะทุกคน แล้วก็ธีมของเราในวันงานล่องแพก็คืออยากให้ทุกคนเตรียมชุดล็อกสตาร์ของตัวเองไปด้วยนะครับผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตอนเขาเรียกอะไรตอนวันที่จะกลับเนี่ยเราก็จะแวะไปบริจาคเงินที่โรงเรียนนะครับผมก็เดี๋ยวทางพี่กระเตงทางอโฮลิกเนี่ยเขาจะ ประกาศอีกทีว่าเราจะทำในวิธีช่องทางไหนอะไรเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวรอประกาศอีกทีหนึ่งครับผม ก็อยากให้ทุกคนแบบเตรียมพร้อมไว้นะครับ Be ready for กาญจนบุรีทริป ต้น and the gang ไม่วันไปไม่มีธีมครับผมวันไปไม่มีธีมทุกคนสามารถใส่ชุดอะไรก็ได้แต่ว่าวันที่เราจะไปล่องแพแบบกินข้าวกันอะไรเงี้ยเราจะเป็นธีมแบบ rock star โอเคนะครับผม ไม่ต้องใส่แบบทั้ง3วันนะครับผม <laughs> ถ้าใส่ทั้ง3วันนี้คือจะแบบโอ้โหสุดยอด เอามาใส่แค่วันเดียวพอเนาะ โอเคอ๋อทุกคนนึกว่าใส่3วันแน่เลยเลยบอกว่าเตรียมไม่ทัน ได้เลยค่ะขอให้สนุกนะคะได้ครับ สนุกแน่นอนครับผมเจอกันทุกคน งั้นสำหรับวันนี้ผมลาไปนอนก่อนนะครับ โอเคไหม เพราะว่าน่าจะดึกสำหรับทุกคนแล้วด้วยเหมือนกันพรุ่งนี้ทำงานใช่ไหม สู้ๆนะครับผมไปนอนก่อนนะครับบ๊ายบาย <laughs> ดูแลตัวเองด้วยนะครับได้เลยเจอกันวันที่11นะครับสำหรับ ใครที่ ซื้อตั๋วแล้วนะครับ แล้วก็บ๊ายบายทุกคนด้วยนะครับที่มาดู ผมไลฟ์ในวันนี้ <laughs> เจอกันครับ Good night บ๊ายบาย เล่นก่อนไป เฮ้ยใครส่งข้าวต้มกุ้งมาให้ หรือว่ากาแฟนะไม่รู้เหมือนกัน And also thank you for the gift that you gave to me everyone. Bye bye. See you.